بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم นะครับ นักเรียนม.3 นะครับเรามาคุยกันต่อเลยเกี่ยวกับเรื่องของบทที่1นะย้ำนะครับนะม.3 อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ ม.3 อย่าเพิ่ง โอดโอยนะครับมีหลายคนเนี่ย นะครับไลน์มาถามครูว่ามีงานไหมครู นะครูมีงานไหม ครูย้ำแล้วนะครับว่าครูจะสอนไป2บทก่อน นะสอนให้จบ2บทก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะให้งาน นะครับหมายความว่า2บทเก็บคะแนนทีหนึ่ง นะ2บทเก็บคะแนนครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นม.3 เนี่ยนะ อ่านไปก่อนนะครับแปลให้ได้ก่อนนะครับให้เธอเก็บรายละเอียดที่ครูสอนไปให้ได้ก่อนนะ เก็บไปให้ได้ก่อนเก็บไปให้มากที่สุดก่อน แล้วเดี๋ยว พอครูทำแบบฝึกหัดเนี่ยพวกเธอจะได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ณตอนนี้เรียนก่อนอ่านหนังสือก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปถามเรื่องแบบฝึกหัดก่อนนะโอเคนะ มาดูครับอันนี้คือท่อนสุดท้ายของบทที่1แล้วอันนี้ ก็เป็นการสรุปนะในบทที่1นะครับนะเป็นการสรุปของบทที่1นะครับบทที่1ที่ว่าด้วยเรื่องการศรัทธาด้วยชะรีอะห์ การศรัทธาด้วยบทบัญญัตินะครับมาดู นะ mengikut นะ mengikut keterangan ini นะ mengikut แปลว่าตาม keterangan นะคำอธิบาย ini แปลว่านี้ ตามคำอธิบายนี้ ตามคำอธิบายนี้ก็คืออธิบายข้างต้นที่ผ่านมานะครับนะอธิบายข้างต้นที่ผ่านมา Dapatlah นะ dapatlah dipahamkan dapatlah แปลว่าสามารถ dipahamkan นะ dipahamkan แปลว่าทำความเข้าใจ สามารถทำความเข้าใจ นะตามคำอธิบายนี้ตามคำอธิบายข้างต้นนี้ สามารถทำความเข้าใจสามารถทำความเข้าใจ นะสามารถทำความเข้าใจ bahwa นะ bahwa ว่า สามารถทำความเข้าใจว่า นะสามารถทำความเข้าใจว่า Umat-umat นะ umat-umat นะ perikala umat-umat คือประชาชาตินะ umat-umat คือประชาชาติ perikala นะทั้งหมด นะ umat-umat ทั้งหมด นะครับ umat-umat ทั้งหมดนะคำว่า perikala ก็คือหมายความนะตั้งแต่ต้นนะ umat-umat ตั้งแต่เริ่มเนาะ Adalah mereka di dalam bahagian tauhid นะพวกเขาเนี่ยอยู่ในประเภทของการศรัทธา นะพวกเขาเนี่ยอยู่ในประเภทของการศรัทธา นะอยู่ในประเภทของการศรัทธา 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 berdasarkan kepada syariah jua ที่เชื่อมโยงนะครับหรือที่ผูกพันกับ บทบัญญัติเท่านั้น ที่ผูกพันกับบทบัญญัติเท่านั้น นะครับที่ผูกพันกับบทบัญญัติเท่านั้น หมายความว่าอุมัตทั้งหมดเนี่ยอุมัตทุกๆยุคทุกๆสมัยเนี่ยนะครับการศรัทธาของเขาหลักศรัทธาของเขาจะต้องเชื่อมต่อจะต้องเชื่อมโยงกับบทบัญญัติเท่านั้นหมายความว่านะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคิดเองนะครับนึกเองแล้วก็ศรัทธาเองไม่ได้นะ นั่นต้องไปดูตัวบทบัญญัติตัวบทชาริอะห์นะครับนะก็คือคัมภีร์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาพระราชทานลงมาในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับนั่นคือการศรัทธาที่ถูกต้องนะครับนั้น berdasarkan kepada syariat jua จะต้องเชื่อมโยงจะต้องผูกพันกับบทบัญญัติเท่านั้น Dan bukanlah mereka และไม่ใช่ว่าพวกเขาเอาฟังกันดีท่อนนี้ และไม่ใช่ว่าพวกเขาก็คือประชาชาติทั้งหมดตะกี้เนี่ย และไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ย untuk membolehkan sampai kepada tauhid Tuhan itu. Untuk แปลว่าเพื่อ ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยเพื่อ membolehkan สามารถ sampai kepada tauhid Tuhan itu สามารถที่จะไปถึงการศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยเพื่อที่จะให้สามารถไปยังหรือว่าไปถึงการศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้น Memperguna akal mereka ใช้ประโยชน์จากสติปัญญาเพียงอย่างเดียว คำว่า memperguna ก็คือใช้ประโยชน์ นะใช้ประโยชน์ akal นะใช้ประโยชน์ด้วยสติปัญญาหรือว่ากับสติปัญญา mereka หมายความว่าใช้ประโยชน์หรือว่านึกหรือว่าคิดเองอย่างเดียวไม่ใช่ หมายความว่าไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับนะในการที่จะทำให้ถึงไปยังการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นใช้แค่เพียงสติปัญญาเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ว่าใช้สติปัญญาเพียงอย่างเดียว นะจะต้องมีชะรีอะห์จะต้องมีบทบัญญัติควบคู่ไปด้วยนะมันจึงจะกลายเป็นนะครับหลักศรัทธานะครับมันจึงจะกลายเป็นหลักยึดมั่นที่ถูกต้อง นะโอเคครับอันนี้ท่อนสุดท้ายของบทที่1อันนี้เขาสรุปนะสรุปให้พวกเราฟัง อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดของบทที่1ก็คือศรัทธาด้วยนะบทบัญญัติ แต่ทีนี้ครูอยากจะบอกพวกเราว่าในการศรัทธาของอิสลามเราเนี่ยมันจะต้องประกอบจากสองส่วนนะ ชะรีอะห์แล้ว สติปัญญาก็จะต้องเอามาบวกด้วย นะเพราะว่านะการเชื่อต่อชะรีอะห์เพียงอย่างเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะทำให้พวกเราอาจจะทำพวกเราหลงได้ แต่ สติปัญญาเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เพราะสติปัญญาเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเลยเถิดได้เพราะฉะนั้นจะต้องประกอบสองอย่าง ก็คือชะรีอะห์แล้วก็อากอน ทั้งชะรีอะห์และก็สติปัญญาครับผม โอเคนะเป็นอันว่าบทที่1สมบูรณ์แล้วนะครับนะใครที่ไม่ทันท่อนไหนไม่ทันวรรคไหนเนี่ย สามารถย้อนกลับไปดูได้นะของครูนะ โอเคครับต่อเลยครับ Pelajaran yang kedua นะบทที่2ครับ Pelajaran yang kedua บทที่2ไปดูบทที่2นิดนึง นะบทที่2นะครับ Pelajaran yang kedua บทเรียนที่2จ้ะ Tauhid dengan akal นะ Tauhid dengan akal การศรัทธาโดยใช้สติปัญญา ตะกี้ครูบอกว่าในการศรัทธาในการยึดมั่นของอิสลามเราเนี่ยจะต้องประกอบมาจากสองส่วน ก็คือชะรีอะห์และก็สติปัญญา ทีนี้คำถามครับแล้วมีไหมล่ะ นะมีไหมล่ะ มีคนในยุคไหนมั่งหรือว่ามีคนในสมัยนั้น ที่เขาเนี่ยใช้สติปัญญาเพียงอย่างเดียว ย้ำนะครับถ้าใช้สติปัญญาเพียงอย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะทำให้พวกเราเนี่ยเลยเถิดหรือว่าอาจจะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับนะศรัทธามั่วได้ เพราะสติปัญญาของพวกเราเนี่ยมันไม่อยู่นิ่งมันคิดไปตลอดเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีขอบเขตนะมันจะไม่มีสิ้นสุด นะแต่ ในสมัยก่อนนะครับคนแต่ก่อนมีคนอยู่ยุคหนึ่ง มีคนอยู่สมัยหนึ่ง ที่เขาเนี่ยต้องใช้สติปัญญาเพียงอย่างเดียวในการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ มาดูครับมาดูครับรายละเอียดอยู่ในบทที่2เนี่ย เตาฮีด dengan akal นะศรัทธาโดยใช้สติปัญญา เตาฮีด dengan akal ครับศรัทธาโดยใช้อากรโดยใช้สติปัญญาเพียงอย่างเดียวมาดูครับ Adalah ini adalah berlaku di dalam masa fatrah นี่ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะนี่คือเหตุการณ์หรือว่านี่คือเรื่องราว berlaku คือเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ นะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น di dalam masa fatrah ในสมัย ฟัตเราะห์ ในสมัยฟัตเราะห์ นี่คือเรื่องราวนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยฟัตเราะห์ ในสมัยฟัตเราะห์ นะสมัยฟัตเราะห์คือสมัยไหนครับ สมัยฟัตเราะห์เขียนไว้นิดนึงครับเขียนไว้นิดนึงฟัตเราะห์คือช่วงเวลาหรือว่าสมัยนะที่ขาด ศาสนทูตขาดรอซูลนะครับมาเผยแพร่ศาสนา นะในช่วงเวลาที่ขาดรอซูลลอฮ์ขาดศาสนทูตมาเผยแพร่ศาสนา นะซึ่งก็คือในยุคก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ย นะจะเกิด ก็คือรอยต่อระหว่างนบีอีซา กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ช่วงนั้นน่ะนะครับอุลามะบอกว่า เว้นว่างจากรอซูลลอฮ์เว้นว่างจากศาสนทูตถึง500ปี นั่นก็เรียกช่วงฟัตเราะห์หรือว่าคนในสมัยนั้นเขาเรียกว่าอาลีฟัตเราะห์เดี๋ยวข้างล่างนะครับในบทเรียนเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างเขาจะบอกอีกทีนึง นะนั่นคือช่วงฟัตเราะห์ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นในสมัยฟัตเราะห์ในสมัยช่วงที่ขาดรอซูลลอฮ์นะช่วงที่ขาดศาสนทูตลงมาเผยแพร่ นะครับขาดศาสนทูตแล้วขาดคัมภีร์อีกนะครับไม่มีทั้งศาสนทูตไม่มีทั้งคัมภีร์นะครับเพราะเนื่องจากว่าหลังจาก ท่านนบีอีซานะครับอัลเลาะห์ตะอาลายกอัลเลาะห์ตะอาลาอัญเชิญไปยังฟากฟ้า หลังจากนั้นคัมภีร์ทั้งหมดนะครับก็ได้ถูกทำลายแล้วก็สาบสูญไปหมด นั้นในช่วงนั้นคนในยุคนั้นน่ะจึงไม่มีนะครับตัวบทคัมภีร์จึงไม่มีศาสนทูตลงมาเผยแพร่ศาสนา โอเคมาดูรายละเอียดครับ Sebabnya สาเหตุ Sebabnya sebab สาเหตุ Kaum นะ กลุ่มชนนะ kaum หรือกลุ่มชน Di masa itu ในสมัยนั้น สาเหตุกลุ่มชนในสมัยนั้น Sudah pun mula melancarkan pikiran dan akal. Sudah pun ได้ นะ mula เริ่ม ได้เริ่มนะ sudah pun mula แบบได้เริ่ม melancarkan pikiran dan akal ใช้ความคิดและสติปัญญา melancarkan แปลว่าใช้ความคิด ใช้ pikiran ความคิด dan akal และสติปัญญา เพราะกลุ่มชนหรือว่าคนในสมัยนั้นเนี่ยได้เริ่มใช้ความคิดและ สติปัญญา Untuk เพื่อ นะ untuk เพื่อ menetapkan tauhid terhadap Allah นะ untuk เพื่อ menetapkan นะ menetapkan แปลว่ามั่นคง tauhid ศรัทธา terhadap Allah นะต่อ Allah นะเพื่อที่จะให้มั่นคงการศรัทธาต่อ Allah ใช้ความคิดยังไง dengan cara-cara bawah ya, dengan cara-cara di bawah ด้วยวิธีการข้างล่างต่อไปนี้ นะใช้ความคิดด้วยวิธีการข้างล่างต่อไปนี้ นะด้วยวิธีการข้างล่างต่อไปนี้ นะครับ Iaitu คือนะ iaitu คือ cara memandang วิธีการสังเกต memandang แปลว่าสังเกต memikir นะก็คือความคิด menghalusi menghalusi นี่แปลว่าวิเคราะห์ วิเคราะห์ dan mengkajikan อันนี้สืบค้นนะสืบค้นค้นคว้าประมาณเนี้ย mengkajikan นะก็คือวิธีการก็คือสังเกตนะคิด วิเคราะห์และสืบค้นหรือว่าค้นคว้า Kejadian Allah การสรรสร้างของอัลลอฮ์ นะครับสังเกต นะครับคิด วิเคราะห์แล้วก็สืบค้นจากการสรรสร้างของอัลลอฮ์นะนั้นคนสมัยนั้นนะคนในยุคนั้นคนในยุคอาลีฟัตรอเนี่ย นะใช้วิธีการเหล่านี้ในการที่จะนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลา Dengan ด้วย dengan ด้วย dengan ด้วย ซื้อ หนังสือไม่ค่อยชัดนะลูกนะ sedalam-dalamnya เวลาอ่านนะครับ sedalam-dalamnya วิธีอ่านนะครับ sedalam-dalamnya นะด้วยละเอียดคำว่า sedalam ตรงเนี้ย dalam จริงๆแปลว่าลึกนะ ตรงนี้แปลว่าด้วยละเอียด นะด้วยละเอียดหมายความว่าสังเกตก็สังเกตแบบละเอียดคิดก็คิดอย่างละเอียดวิเคราะห์ก็อย่างละเอียดสืบค้นก็อย่างละเอียดจนกระทั่งว่าทำให้คนในสมัยนั้นบางคนเนี่ยนะครับค้นหาอัลเลาะห์ตะอาลาเจอนะ ค้นหาอัลเลาะห์ตะอาลาเจอเอามาดูครับนะมาดูครับมีคนที่ค้นหาอัลเลาะห์ตะอาลาเจอ Maka di antara mereka ในบรรดาพวกเขา Maka di antara mereka ในบรรดาพวกเขา Yang telah mengambil bahagian ini ผู้ที่ยึดมั่นตามวิธีนี้ Yang telah mengambil bahagian ini หมายความคนที่นำวิธีนี้นะไปใช้นะ yang mengambil bahagian ini หมายความคนที่นำวิธีนี้ไปใช้ก็คือการสังเกตการคิดวิเคราะห์แล้วก็สืบค้นเนี่ย Ialah คือ มาดูครับท่านที่หนึ่งครับหนึ่ง วารอกอฮ์บินนาฟาน วารอกอฮ์บินนาฟาน ชื่อนะครับวารอกอฮ์บินนาฟาน ท่านที่สองครับซีดบินอามาร นะซีดบินอามารนะภาษาอาหรับด้วยนี่ครับถ้ามีวาหลังจากรอเนี่ยเขาอ่านว่าอามาร หรือว่าอันหรือว่าอัมรินอัมรินบ้านเรา แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีวานะ หลังรอไม่มีวาเนี่ยอ่านว่าอุมารจำไว้นะครับนะอาซีดบินอามาร อันท่านที่สอง dan และ lain-lain lagi และอื่นๆอีก และอื่นหมายความว่าไม่ใช่แค่สองท่านนี้หมายความเป็นกลุ่มเลยนะเป็นกลุ่มเลยเป็นพรรคเป็นพวกเลย ที่นำ นะครับวิธีการทั้ง4อย่างเนี่ยไปใช้ นะครับทั้งสังเกตทั้งคุ้นคิดทั้งวิเคราะห์ทั้งสืบค้นจนกระทั่งว่าได้มาซึ่งการรู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาจนกระทั่งได้มาซึ่งการรู้จักอัลเลาะห์ตะอาลา นั่นอันนี้คือหมายความว่าบทที่2นี่เขาจะบอกว่านะคนที่ใช้ความคิดเพียงอย่างเดียวจนกระทั่งทำให้ตัวเองเนี่ยรู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยก็มีแต่เป็นคนที่อยู่ในยุคของอาลีฟัตเราะห์นะอยู่ในยุคของ นะช่วงเวลาที่ไม่มีรอซูลลอฮ์นะครับไม่มีนะครับศาสนทูตมาเผยแพร่ศาสนา แต่มันก็เป็นคน กลุ่มน้อยครับมันก็เป็นคนกลุ่มน้อยเหมือนที่เราเคย เรียนอะ อาลีฟัตเราะห์ในช่วงนั้นในยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในยุคของยาลียะห์ซึ่งเป็นยุคป่าเถื่อนนะครับซึ่งเป็นยุคที่ นั้นทุกคนไม่มีศาสนา เพราะฉะนั้นคนที่อีหม่านคนที่ศรัทธากับอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยในยุคนั้นก็เลยมีน้อยครับนะ อ่ะเดี๋ยวข้างล่างก็จะถึงเรื่องของอาลีฟัตเราะห์แล้วเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอาลีฟัตเราะห์เนี่ยนะพวกเราเนี่ยจะได้รู้ลึกซึ้งมากกว่านี้ นะครับซุบฮานะฮ์ดีซุบฮานะกะอัชฮะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย